ผจญภัยทุ่งกุลา บทประพันธ์โดยคำพูน บุญทวี ตอนที่ 12.2 แสงฟ้าพูดเสียงสั่นระรัวว่าพวกเราจะทำอย่างไรต่อไป หินก็บอกว่า กลับไปดูศพพ่อใหญ่ที่เราไปเห็น แล้วเดินไปอย่างเร่งรีบ จับตัวพ่อใหญ่เขย่าพลางพูดเสียงละล่ำละลัก ทำอย่างใดให้พวกขี้เมามาฆ่า พ่อใหญ่จะอยู่ไปอีก20 ปีจึงจะสิ้นอายุ หมีสองตัวนั้นก็ถูกยิงตายเสียอีก ถ้าพวกมันมาทันก่อนพ่อใหญ่ถูกฆ่า พวกฉันอาจตายเหมือนพ่อใหญ่ หรือว่าพ่อใหญ่กินเหล้าสูบกัญชากับคนเหล่านั้น หินพูดพลางก้มลงดมปากพ่อใหญ่แล้วพูดว่า แกไม่กินไม่สูบดอก แล้วนั่งกอดเข่าครุ่นคิด แสงฟ้าถามว่า ต่อไปนี้จะทำอย่างไรกับศพพ่อใหญ่ จะฝังหรือเผาเอากระดูกพ่อใหญ่ไปไว้ในกระท่อม ภูถือมีดพูดขึ้นว่า ฝังแกไว้ในหลุมที่พวกโจรขุดนั่นดีกว่า แล้วควายต่างบรรทุกของพวกโจรล่ะ แสงฟ้าถาม ภูกับหินพยักหน้า คิดหาคำตอบอยู่ครู่หนึ่ง ภูจึงใช้ให้แสงฟ้าไปดูทางเข้าป่าริมทุ่ง แล้วหินกับภูจัดแจงอุ้มศพพ่อใหญ่ไปลงหลุมจับจอบของพวกโจรที่วางอยู่โกยดินกลบจนมิดชิด ภูพูดขึ้นว่า พ่อใหญ่ว่าจะไปอยู่อีกถึง20 ปี ก็มีอันจากพวกค่อยไปเสียแล้วหนอ พวกค่อยฆ่าล้างแค้นให้แล้วถึง3 คน ส่วนอีก7 คน มันตายเพราะอะไรก็ไม่รู้ ภูลุกขึ้นยืนน้ำตาไหลลงอาบแก้ม แสงฟ้าวิ่งหน้าตื่นมารายงานว่า มีคน6 คนกำลังแบกข้าวของตรงมาแล้วจะทำอย่างไร หินพูดว่าคงเป็นพวกเดียวกันตามมา แล้วพากันวิ่งไปทางกระท่อม เทน้ำกินใส่กระบอกไม้ไผ่ของใครของมัน จับสายกระติบข้าวเย็นที่เหลือจากโจรกินขึ้นสะพาย แสงฟ้าเหลือบไปเห็นเนื้อวัวย่างไฟบนกิ่งไม้ ปลดลงเอาสะพายบ่าแล้วออกวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เสียงไก่ป่าขันเอกอีเอกเอกเมื่อครู่หายไปแล้ว ฝูงจักจั่นร้องรับรุ่งอรุณสีทอง ดังระงมไปทั่วป่าราวกับว่ามันอาลัยพ่อใหญ่ยิ่งนัก ชาย6คนที่แสงฟ้าเห็นกำลังตรงมาทางชายป่านั้น เป็นพวกขุดค้นหาสมบัติกลุ่มเดียวกันกับ10คน กลุ่มนี้มีหลักฐานบ้านช่องอยู่คนละแห่ง เหมือนพวก10คนที่มาถึงก่อน ช่วงแรกของชีวิต ทำนาไร่และหาของป่าไปขาย พอนานวันเข้าเลยกลายเป็นคนติดเหล้าแล้วติดกัญชาอีก เมาสองอย่างแล้วยังรีบเป็นคนลักเล็กขโมยน้อยเป็นนิสัย ในที่สุดจึงกลายเป็นโจรในคราบของคนหาของป่าและ วัตถุโบราณ 16 คน กลุ่มที่ว่า นี่นานๆจะแยกย้ายกันไปหาลูกเมียแล้วกลับไปหากินเหมือนเดิมอีก และในกลุ่ม ในบุกทุ่งมาหนนี้ เพราะสามเณรดำ ที่เคยมากับพระธุดงค์เมื่อ10 ปีก่อน เมื่อพระธุดงค์มรณภาพจึงสลัดผ้าเหลืองทิ้ง แล้วไปตกอยู่ในอิทธิพลของพวกโจรอย่างสมบูรณ์แบบจนอายุ 20 ปีพอดี วันหนึ่งหัวหน้าโจรประชุมสมุนอยู่ในป่าแห่งหนึ่งว่า บัดนี้พวกเราหมดหนทางหากินแล้ว ต้องไปหาขุดสมบัติโบราณที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ไอ้หนุ่มดำจึงเล่าเรื่องพ่อใหญ่ลมหรือพ่อใหญ่ขี้หมาจอกให้ฟังจนหมดสิ้น แล้วนัดแนะกันว่า10 คนแรก ออกเดินทางล่วงหน้า ซึ่งอยู่ในบังคับบัญชาของหัวหน้า ส่วนอีก10 คนให้ตามหลังมาช้าๆ ชักชวนชาวป่าชาวทุ่งมาร่วมมือกันขุดหาของโบราณ แต่ไม่มีใครสมัครใจมาแม้แต่คนเดียว จึงตามหลังกลุ่มหัวหน้ามาอย่างเร่งรีบ โดยสังเกตดูรอยควายต่างเป็นหลักในการเดินทาง ในคืน วันหนึ่ง 4 ใน 10 คนถูกเสือโคร่งลากไปกินเหลือเพียง6 คน ที่แสงฟ้าเห็นนั่นแหละ คนเดินนำหน้าสักลายเต็มตัวดำพรืดไปหมด มีลูกประคำสีดำคล้องคอพวงใหญ่ สามคนเดินตามหลัง ชื่อมันว่า ไอ้เสือหรือพี่เสือ อาวุธนายเสือมีปืนไฟกระบอกหนึ่งและดาบ สิ่งของนอกนั้น อยู่บนหลังควายหมด ส่วน3 คนมีดาบและหอกเป็นอาวุธ มีถุงใส่เสื้อผ้าสะพายบ่า นายเสือมองเห็นควันไฟ ลอยขึ้นจากกระท่อม จึงสาวเท้านำหน้าตรงมาอย่างเร่งรีบ พอถึงตีนป่านายเสือจึงหยิบปืนขึ้นฟ้า ยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่ง เสียงของปืนก้องไปทั่วทิศ พวกผู้ได้ยินนึกว่าพวกโจรวิ่งไล่ตามมา จึงออกวิ่งไปสุดแรงเกิดล้มลุกคลุกคลานไม่รู้ว่ากี่หน พวกนายเสือมาถึงทางเข้าชายป่า เกิดสังหรณ์ใจจึงหยุดปรึกษากันว่า เหตุใดไม่มีใครมาต้อนรับ หรือว่ามันเมาเหล้ากัน และกัญชากันหมดแล้ว หรือว่าพวกมันขุดพบแก้วแหวนเงินทองแล้วพากันหนีไป เสียงคนหนึ่งดังขึ้นว่า ถ้าจะเกิดเหตุร้ายกับพวกเขาเสียเป็นแน่ เพราะขนลุกหมดแล้วไอ้เสือเอ๋ย อีกคนเสริมขึ้นว่าน่าเป็น อย่างว่าเมื่อครู่ได้กลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นศพ นายเสือก็ขนลุกเหมือนกัน แต่ทำใจแข็งพนมมือจรดหน้าผากว่าคาถากันผี แล้วกระชับปืนเดินด้วยความระมัดระวัง อยู่ห่างจากกองไฟสัก59ก็พากันชะงัก ควายต่างสองตัวร้องเบเบเบแล้วพลันหยุด เหมือนมันจะบอกเหตุร้ายให้นายเสือรู้กันนั้นแหละ นายเสือย่องเหาะเข้าไปใช้มือปาดน้ำตาควายครู่เดียว ก็วิ่งไปหานายจ้ำที่กุมท้องพลางร้องอยู่อุยอุยอุยอีก5คนก็ล้มลงจับพวกที่นอนตายอยู่อุตลุด บ้างเรียกให้ลุกขึ้นเสียงดังโหวกเหวก เมื่อแน่ใจว่าพวก9คนกับหัวหน้าตายสนิท จึงไปนั่งใกล้นายจ้ำผู้นำทางแล้วผลักกันถาม จนตอบไม่ทัน โอ้ยปวดท้องเหมือนไส้ขาดแล้วมียาอันใดมากินหน่อยโอ้โอ้ยปวดจริงๆนายจ้ำพูดเสียงแหบแห้งยัดยาลูกกลอนขี้ไหลใส่ปากมัน3ลูกแล้วตักน้ำให้มันกินไอเสือสั่งลูกสมุน นายจ้ำเคี้ยวยาลูกกลอนอย่างรวดเร็ว กินน้ำตามอีกเกลี้ยงขันแล้วเล่าว่า พากันมาถึงที่นี่ตอนเย็นเมื่อวาน มีพ่อใหญ่เจ้าของกระท่อมอยู่คนเดียว ถามหาที่ซ่อนทรัพย์แต่แกไม่บอก หัวหน้าจึงสั่งให้มัดแกนอนลงกับพื้น ต่อจากนั้นจึงพากันไปหาปลาซิวกับหอยโข่งในลำธารมาทำลาบก้อย ตกเข้ามาถึงเที่ยงคืนก็พากันท้องไหลไส้รั่วและอาเจียนเสียงลั่นป่าจนในที่สุดเกิดตะคริวหนาวสั่นขาดใจตายกันเกือบหมด แล้วชี้ไปทางหัวหน้าโจร หัวหน้ากับพวกนายเขียวสองคนไม่เป็นอันใดดอก แต่ถูกลูกศรกับมีดของใครไม่รู้แทงเข้าหน้าอกคลานไปดูหัวหน้าเห็นสีเขียวคล้ำทั้งตัวเหมือนถูกยาพิษจุ่มลูกศร และลูกศรอยู่ที่ใดเสือถาม ถอดวางอยู่ใกล้ตัวหัวหน้านั่นแหละ แล้วมึงไม่ยักตายล่ะนายเสือถาม ตายแล้วคือกัน แต่ฟื้นขึ้นมาน่ะพ่อใหญ่อยู่ที่ใด นอนตายอยู่ใกล้หลุมไร่ริมพวกเราไปขุด โอ้ยปวดท้องเจียนใจขาด เอาปืนจ่อปากฉันยิงฉันให้ตายเสียเถิด มึงอยากตายหรือเออ ตายดีกว่าทรมานอยู่แบบนี้ไอ้เอ้ยอาการปวดท้องน่ากลัวความตายนึกว่าสงสารฉันเถิด คอยดูฤทธิ์ยากินก่อนอย่าเพิ่งตายเลย โชคยังดีของควายสองตัวไม่ถูกยิงด้วยลูกศรจุ่มยาพิษ นั่นน่ะสิ ควายร้องเบเบอยู่นานฉันจึงฟื้นขึ้นมา น่ารู้ตนสงสารมันเนาะ จะให้พวกกูสงสารคนหรือสงสารควาย สงสารมันอุตส่าห์บรรทุกของมาถึงที่นี่ แล้วพวกคนไปไหนเล่า เสือโคร่งลากไปกินแล้ว ทั้งที่พากันนอนอยู่ข้างกองไฟยามกลางคืน เมื่อกี้ได้กลิ่นคนตายไฟไหม้ ผู้ใดเผา ไม่รู้ดอก ไปดูพ่อใหญ่อีกทีสิ แล้วก็มีหมีอีกสองตัวนอนตายอยู่ใกล้ๆ ผู้ใดทำให้มันตาย มันจะเข้ามาถลกหนังหัวพวกเรา จึงยิงมันตัวละโป้งแล้วจอด นายเสือสั่งให้ลูกสมุนไปดูพ่อใหญ่ กลับมาพูดเสียงสั่นระรัวว่า ไม่เห็นศพพ่อใหญ่แล้ว สงสัยแกถูกฝังอยู่ในหลุมที่ขุด ส่วนหมีสองตัวก็ตายสนิทแล้ว เป็นอันว่าตายหอมตายกระเทียมกันหมด ผู้ใดหนอที่มันกล้าเก่งมายิงหัวหน้าของเรา นายเสือพูดเสียงโศกเศร้า เป็นเด็กชายสามคน ได้ยินเสียงแว่วในหูมันพูดกันไม่นาน มันก็หนีไป ทำไมมึงไม่ถามมันว่าเป็นผู้ใดมาจากไหน โง่ปานหมากินความคิด โธ่ไอ้เสือเอ๋ย ก็ฉันไม่มีแรง ปวดคอ ปากแห้งจนไม่มีแรงกลืนน้ำลาย ถ้าถามมัน มันแทงพุงฉันตายก็ไม่ได้เล่าเรื่องให้นายฟังนะสิ นายเสือพูดว่า ถึงอย่างไรมึงก็โง่อยู่ดี แล้วหัวหน้าก็กระทืบหน้าอกนายจ้ำทีหนึ่ง พูดเสียงดังว่า เอามันไปฝังเป็นผีเฝ้าป่าเสียเลย สมุนของนายเสือคนหนึ่งถามนายเสือว่า นายจ้ำยังไม่ตายสนิทจะนำไปฝังทั้งเป็นอย่างนั้นหรือ มันเป็นคนรับใช้พวกเรามากระทั่งบีบนวดให้หัวหน้าทุกคน ไม่สงสารมันบ้างหรือ นายเสือตาแดงก่ำด้วยความเสียใจบวกกับเมาหนัก ตะเบงเสียงขึ้นว่า โทษฐานมันชักชวนเรามาตายและไม่สำรวจตรวจตาก่อนว่าถิ่นแถวนี้มีผู้คนหรือไม่ จึงสมควรให้มันตาย สมุนอีกคนหนึ่งเหมือนจะเกลียดขี้หน้านายจ้ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เสริมขึ้นว่า สมควรแล้วละที่มันปัญญาทึบ ทั้งๆที่พวกเราบอกว่าทุ่งแถวนี้มันมีอาถรรพ์ ก็ยังรบเร้าพาพวกเรามาจนได้ ขืนพามันกลับไปก็เสียเวลาเปล่าๆ นายจ้ำร้องไห้โฮโฮเสียงรำพันว่า เวลาไอ้เสืออยากกินลาบงัวน้อยทีใดก็อุตส่าห์ไปจับมาลาบใส่เลือด ทั้งใส่ดีขี้เพี้ยอ่อนให้กินกับเหล้า เมื่อคืนก่อนนอนไอ้เสือปวดหลังก็อุตส่าห์บีบนวดให้จนนั่งหลับคามือ คนจัญไรแบบนี้ตายไปก็ยังหวังจะได้พบพระหรือไม่มันต้องตายโหงสักวัน พูดมาให้ฟังหน่อยเถิด นายเสือสืบเท้าไปหานายจ้ำแทนคำตอบ จ่อปากกระบอกปืนไฟเข้าที่อกซ้าย ปลดไกปืนระเบิดตูม เสียแล้ว นายจ้ำผู้ซื่อสัตย์หงายหลังแน่นิ่ง นายเสือตะเบงเสียงขึ้นอีกว่า จวนจะตายโหงอยู่แล้ว ก็ยังมีหน้ามาเถียงกูอีก ไปลงนรกก่อนกูเสียเถิด แล้วหันไปสั่งทุกคนว่า ขนคนตายไปรวมกันไว้ในกระท่อม หาฟืนไฟใส่ให้เต็ม เผามันให้หมด สัตว์อยู่ในกรงที่พ่อใหญ่เลี้ยงไว้ก็ปล่อยมันไป เพื่อเอาบุญไว้ไปขึ้นเมืองสวรรค์